สรุปภารกิจใน Mission Impossible ภาค 1 ถึงภาค 8 ทบทวนเรื่องราวก่อนไปดูหนังภาคสุดท้ายของชายที่มีชื่อว่าอีธานฮันต์เรื่องราวในภาคแรกอีธานได้ไปทำภารกิจให้หน่วยงานสายลับระดับสุดยอดที่มีชื่อว่า IMF และเขาได้ถูกใส่ร้ายว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ทำให้เพื่อนร่วมงานตุย และทำให้ภารกิจล้มเหลว อีธานเลยต้องออกตามหาหนอนตัวจริง และทำภารกิจชิงข้อมูลลับกลับมาให้ได้ เพื่อล้างมลทินตัวเอง และสุดท้ายเขาได้กลายเป็นสายลับขั้นเทพในหน่วย IMF ฉากที่เป็นภาพจำของภาคแรกคือฉากโรยตัวฉากนี้ เรื่องราวในภาคที่ 2 อีธานต้องทำภารกิจลับเพื่อชิงรหัสดีเวล่ามันคือรหัสไวรัสที่ถูกสายลับขโมยไป ไวรัสชนิดนี้จะทำให้คนตุยได้ภายใน 38 ชั่วโมง ถ้าไม่ได้รับวัคซีน อีธานต้องยับยั้งแผนการร้ายของบริษัทผลิตไวรัสและชิงวัคซีนมาเพื่อช่วยนางเอก ฉากที่เป็นภาพจำของภาคนี้คือฉากที่อีธานไปปีนเขา และฉากที่เขาซิ่งมอเตอร์ไซค์ ภาคที่ 3 อีธานได้ไปแต่งงานกับสาวที่มีชื่อว่าจูเลีย และเขาต้องไปทำภารกิจชิงตัวดาเวียนคนนี้ที่กำลังไปซื้อขายอาวุธอันตรายที่ใช้รหัสว่าตีนกระต่าย แต่ดาเวียนก็จับตัวจูเลียแฟนของอีธานไปและขู่ให้อีธานหาตีนกระต่ายมาให้เขาภายใน 48 ชั่วโมง ไม่งั้นจูเลียจะตุย อีธานเลยต้องทำภารกิจหาตีนกระต่ายและช่วยแฟนสาวของเขาให้ได้ ภาคต่อไปจะไปเล่าต่อใน EP 2 ใครอยากดูต่อกด save คลิปนี้ไว้หรือกดติดตามไว้ก็ได้